สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาต้มกะทิสายบัวนะคะ กับปลาทูเจค่ะ อันนี้มีปลา อันนี้นะคะเราจะซื้อแบบนี้นะคะ มันจะเป็นปลาทูเจนะคะ กำลังคิดว่าจะใช้ตัวเดียวหรือสองตัวดี นี่ค่ะ ลงมาจากช่องฟรีซ รู้สึกว่าจะตัวเดียวก็พอเนาะ เต็มที่แล้วสองตัวมันจะล้นจานไป พี่สุใช้ตัวเดียวพอค่ะ ปลาทูเจหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันก่อนนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แต่พอดีวันนี้พี่สุจะคั้นเหลวไปนิดนึง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใส่หลายช้อนนิดนึงค่ะ ก็จะใส่ อันนี้ประมาณ 12 กรัม เราจะใส่ประมาณสัก เดี๋ยวนะพี่สุจะกะ นะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ พริกไทยเม็ด กะปิก็สักก้อนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ก้อนหนึ่งประมาณ คือกะปิเนี่ยแต่ละเจ้าก็เค็มไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ เวลาชิมพวกเนี้ย ค่อยๆเติมนะคะ แต่ละคนก็กะยาก แกงไทยๆเนี่ยค่ะ <laughs> กะปิมันจะเค็มไม่เท่ากันแต่ละยี่ห้อแต่ละเจ้า ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดไฟอ่อนเลยค่ะตอนนี้ ค่ะ โอเคค่ะ โอเค นี่เราได้ปลาละ เทน้ำมันออกค่ะเพื่อนๆเทน้ำลงไปค่ะ เราจะลวก นี้หน่อยนะคะ เราจะลวก สายบัวนิดนึงค่ะเพราะว่าสายบัวของเขาเนี่ย เราไม่ทราบว่าเขาเด็ดดีหรือเปล่าเนี่ยค่ะปกติถ้าเราลอกเราจะลอกเอาสายออกมันจะหมดอะค่ะไม่งั้นมันจะดำ เราเลยจะใช้ลวกหรือต้มเอานิดนึงค่ะสักนิดนึงก่อน ก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงค่ะ เราจะใส่สายบัวลงไป อันนี้ถ้าคนชอบกรอบก็ลวกแป๊บเดียวนะคะแต่ที่บ้านนี้มีแต่สวค่ะ พี่สุจะ ให้นิ่มเลยค่ะ งั้นคุณยายเคี้ยวไม่ได้ ค่ะโอเค เดี๋ยวดูซิ นิ่มหรือยัง ค่ะ โอเคแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ กะปิลงไปนะคะกะปิ พี่สุ ค่ะเดี๋ยวเราจะผัดเครื่องก่อน ผัดให้เครื่องเขาหอมค่ะ ให้กะปิเขาหอม ใส่กะทิใส่ลงไปเลยค่ะ พี่สุจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าพี่สุไม่อยากจะใส่กะทิเยอะไปกว่ากล่องละ ว่าจะใส่น้อยๆ <laughs> ใส่ลงไปค่ะ ก็จะใส่ นี้ลงไปค่ะ ใส่บัวลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่สายบัวลงไปแล้วเราก็ เรามาชิมกัน เปียกเต็มๆช้อนนะคะ ใส่สัก2ช้อนก่อนค่ะ เดี๋ยวใส่ น้ำตาลปี๊บไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆค่อยๆใส่ ครึ่งอย่าให้หวานมากนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะแบบ เนี่ยค่ะ ชิมก่อนว่า กะปิที่เราใส่ไปเนี่ยค่ะ มันเค็มหรือยัง มันเค็มแค่ไหน อย่ารีบใส่อันนี้ไปก่อนแย่เลย ลองชิมก่อนค่ะเพื่อนๆ มันจะเค็มแล้วนะคะกะปิ เพราะฉะนั้นพี่สุใส่ซีอิ๊วขาวไปประมาณช้อนโต๊ะเดียวค่ะ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่ารสอื่นได้หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นปลาธรรมดานี่เขาก็จะเอาปลาใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ของเราเดี๋ยวใส่ที่หลังนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บๆค่ะ เดี๋ยวพี่สุจัดจานให้ชมนะคะ ต้มกะทิกับปลาทูเจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเพื่อนๆทำเนี่ย กะปิ มะขามแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ มันจะเปรี้ยวหวานไม่เท่ากันนะคะ แต่ละคน เพราะฉะนั้นพี่สุขอแนะนำให้ค่อยๆใส่ค่อยๆชิมค่ะ แต่ว่ารสของเขาจะออกเค็ม เปรี้ยวและหวานตามที่หลังนะคะ อย่าให้เป็นหวานเจื่อยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ